ขนมของมากเลย
หน้าเดิมเขาว่าอินเดียอยู่แล้วเว้ยแล้วพอไปปรับเข้าอันใหม่อะแม่งคือหน้าเดิมเหมือนอินเดียกว่า
จริงเหรอ
แล้วเราก็พูดว่า เออเรื่องนี้แม่ยายต้องรู้ ไม่รู้เหมือนกัน
อาร์ อาร์ อาร์เป็น เอช อาร์เหรอ
เป็น เอ อาร์
ฝึกงานฝึกงาน
ที่สวัสดีค่ะ
เครื่องบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สาม สอง สอง ศูนย์ ซึ่งเดินทางจากกระบี่ได้มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว Attention please. The flight of Thai Air Asia flight F D three two two zero.
ฮะอะไร กระเป๋าอะไร
เดี๋ยวเขาจะไป ให้ตอนขึ้นรถตู้แหละ เออรถตู้มาเขาก็
ให้ขึ้นรถก่อนมันหนัก ผู้ชายได้ยินหมดเลยนะ เออไม่ได้ใส่หูฟังด้วย เปิดลำโพง ขับเลยผู้ชาย นี่แต่พบอ่ะ เดี๋ยว พี่แขกสวัสดีค่ะ พี่ใจเปิดไฟเปิดแสงถ่ายรูป เขาดีค่ะ เขาไปเล่นน้ำมา ฝนตก
ยืนเองน้องหาว่าหนู
บ้าหู
ไอ้อุ้ย เรามา เอาปะหลายๆคนไหม เอาปะ
ไปกันหนูก็หรอปะ
ไม่ต้องหรอกเหมือน
ทำไมต้อง ช้อน พี่ อะไรอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดนะ ตั้งตั้งที่อยาก